ผมเชื่อเลยนะ ทุกๆคนเนี่ยมีสิ่งที่รักแล้วก็ที่หวงเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมและหลายๆคนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้สิ่งนั้นเนี่ยมันต้องพังหรือว่ามันต้องสูญเสียกันไป และถ้าผมเนี่ยพูดไปธรรมะนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเบื่อนะครับผมแต่ผมเนี่ยก็จะพูดอยู่ดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะอะไรก็ตาม แต่มันย่อมมีอายุขัยแล้วก็อายุการใช้งานของมันที่ค่อยๆเสื่อมสภาพลงไป หรือไม่ก็ดับสิ้นไปเป็นเรื่องธรรมดา และใช่ครับผมชีวิตเราเนี่ยมันวนเวียนแบบนี้แหละครับผมมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้งได้มีทั้งเสีย แต่ว่าถ้าเราทุกข์มากๆ จนมันมีความคิดหนึ่งที่คิดว่าถ้าหายไปซะได้ก็คงจะดี แล้วมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆล่ะ แต่ว่าการหายไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปแต่ตัวนะ แต่รวมถึงความทรงจำที่ผู้คนนั้นจะมีต่อเราด้วย และถ้ามันเกิดหายขึ้นไปจริงๆ ทุกๆคนจะทำยังไงล่ะ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผม CEO VTuber SICXERZ Core เองครับผม และหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ชินนะครับผมอาจจะยังไม่ชินอยู่ เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งเปิดโมเดลไปในตอนที่ผมเนี่ยเพิ่งทำสรุปคดีเนาะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคอนเทนต์สรุปเกมนะครับผมก็จะมีการเปิดโมเดลด้วยนะครับผมนะยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวกันอีกครั้งด้วยนะครับผมและใช่ครับวันนี้เนี่ยผมมีเกมเล็กๆมาฝากนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยสบายเลยทำงานนานๆไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยหาเกมที่เล่นสั้นๆง่ายๆ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีอะไรให้เรานั้นได้ตีความอีกเยอะเลยนะครับผมนั่นก็คือ Lost and Forgotten โดยคุณคานาตะนั่นเองนะครับผมนะอ่ะยังไงก็ตามแต่นะครับผมผมบอกเลยว่าเกมเกมนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจยากกันนิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำ section สรุปทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ในตรงท้ายคลิปแล้วนะครับผมผมแนะนำว่าให้ดูให้จบด้วยนะครับผมนะอ๋อใช่และก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปดูเรื่องราวของการหายตัวแล้วก็การหลงลืมเนี่ยผมแนะนำนะครับผมว่าให้เลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงนะครับผมช่วยกันกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมกดไลค์ก็ได้กดแชร์ได้ก็ดีนะครับจะได้เป็นการสานฝันให้ VTuber คนนี้เนี่ยได้ไปถึงฝั่งฝันสักทีนะครับผมนะเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะให้มีคนเนี่ยได้ดูผลงานผมเยอะๆนะครับผมนะอ้อใช่แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเลี้ยงโอริโอปั่นหรือว่าอยากจะเลี้ยงค่ากาแฟกับผมเนี่ยสามารถที่จะสมัครเป็น member ได้นะครับผมเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหรือว่าอยากจะให้เป็น Super Thanks ก็ได้นะครับผมผมเนี่ยจะขอขอบคุณมากๆเลยครับผมนะแต่ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้วนะครับผมเชิญรับชมกันได้เลยครับ หายตัวไปอย่างนั้นเหรอนักเรียนชั้นป ห้า นะ เกมนะครับก็จะตัดมาให้เรานะครับผมได้เจอกับคนสองคนนะครับผมที่กำลังมีบทสนทนาซึ่งกันและกันคนนั้นเนี่ยก็คือเรียกับนิกนั่นเอง ซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังคุยถึงคนที่หายไปนะครับผมและเขาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คนที่หายไปเนี่ยคือใครและชื่ออะไร แต่ว่านึกได้อย่างเดียวนะครับผมว่าเขาเนี่ยมาจากชั้นป ห้า แล้วก็อยู่ที่ชมรมว่ายน้ำด้วยนั่นเองแต่ว่าที่แปลกก็คือเราเนี่ยจะรู้จากปากของนิกนะครับผมว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะที่มีคนหายไปแบบนี้เนี่ยแล้วว่าแต่นะนิกนายเนี่ยไม่กลับบ้านหรือว่าไม่นั่งลงไงเหรอ ก็ไม่อะเพราะว่าฉันไม่อยากจะทำมัน ทีนี้นะครับผมเกมเนี่ยก็จะสามารถให้เราเนี่ยได้เดินสำรวจเองได้พูดคุยแล้วก็ได้ทำอะไรตามใจเราแล้วล่ะครับผมแต่ผมบอกเลยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันเน้นขายเนื้อเรื่องจริงๆเว้ยเพราะงั้นเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรเยอะหรอกครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถทำได้นะตอนนี้ ซึ่งผมเนี่ยก็เลือกที่จะไปคุยกับเรียอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถามว่าทำไมเรียเธอถึงยังไม่กลับบ้าน เธอเนี่ยก็จะตอบเรามานะครับผมว่าเธอเนี่ยกำลังรอพ่อแม่ของเธออยู่ ซึ่งเธอเนี่ยก็จะถามเราต่อนะครับว่าเธอเนี่ยไม่เคยเห็นพ่อแม่ของเราเลย นี่พวกท่านเนี่ยชอบมารับสายแบบนี้เหรอ ซึ่งก็ใช่นะครับผมแต่ว่ายังไงนิกก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่อยากให้เขากลับบ้านด้วยตัวเองนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับผมพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็จะคุยเรื่องสัพเพเฮระนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องเกมที่เรียเนี่ยเล่นอยู่นะครับผมซึ่งเธอเนี่ยสามารถผ่านด่านได้แล้วด้วยสมุด cheat code แบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้เลยนะครับผมว่ามันอยู่ในช่วงยุคของ Gen Y หรือว่า Gen Z ตอนต้นนั่นเอง ผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับผมสมัยนั้นเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงได้อย่างแพร่หลาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกสมุดสรุปเกมหรือว่า cheat code เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่จำเป็นมาก แต่ไม่นานนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่ของเรียนั้นก็จะมารับนะครับผมทำให้นิกเนี่ยจะต้องอยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งและบรรยากาศแห่งความเงียบเหงานั้นมันก็ได้กลืนกินห้องนี้และนี่แหละถึงเวลาแล้วครับผมที่นิกเนี่ยจะต้องกลับบ้าน เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนสุดท้ายแล้วครับผมที่อยู่ในห้องเรียนห้องนี้เขาเนี่ยได้เดินออกจากห้องได้เดินออกจากโรงเรียนแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านเขานั่นเอง มีคดีการหายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อไม่นานมานี้ และมันไม่ง่ายเลยนะที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะหายไป มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อน การหายไปครั้งแรก เด็กน้อยได้ไปโรงเรียนกับพี่สาวคนโตของเขา และจากนั้นแม่ของเขาก็มารับกลับบ้าน หลังจากที่โรงเรียนนั้นเลิกแล้ว เด็กน้อยเนี่ยจึงถามว่าแล้วพี่สาวล่ะ ซึ่งแม่เขาเนี่ยก็ประหลาดใจมาก เธอเนี่ยเกือบลืมไปแล้วว่าเธอเนี่ยก็มีลูกสาว หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครพบพี่สาวอีกเลยถ้าว่ากันง่ายๆนะไม่ใช่แค่ว่าเขาเนี่ยจะหายไปอย่างเดียวนะแต่ว่าความทรงจำของคนรอบข้างที่มีต่อเขาเนี่ยมันก็ได้เลือนหายไปด้วยเช่นเดียวกันและในท้ายที่สุดแล้วชื่อของเขานั้นก็จะถูกลืมเหลือเพียงแต่บันทึกของเขาเท่านั้นยังไงก็ตามแต่ถ้าเขาเนี่ยได้เขียนอะไรสักอย่างไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยก่อนที่คนคนนั้นจะหายไปชื่อของเขานั้นจะถูกลบเลือนออกไปเหลือเพียงแต่ข้อความในสมุดเท่านั้นและหลังจากนั้นเนี่ยพวกเรานั้นก็จะลืมการมีอยู่ของเขาไปอย่างสิ้นเชิงและหลังจากนั้นสัปดาห์ถัดมาคู่รักที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเนี่ยก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและหลังจากนั้นอีกสามวันครูประจำชั้นของเรานั้นก็ได้หายตัวไปและจากเมื่อวานเนี่ยถ้านับรวมๆแล้วตอนนี้ก็มีคนเหลือในห้องเพียงแค่เก้าคนเท่านั้นและเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นเพียงแค่กับเมืองของเราเท่านั้นเองฉันเนี่ยไม่ได้มีเบาะแสเกี่ยวกับที่อื่นหรอกนะฉันน่ะไม่แคร์หรอกและเพื่อที่จะป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยพวกเรานั้นก็เริ่มที่จะเขียนโน้ตเกี่ยวกับตัวเองโดยที่เรานั้นไม่ได้ใส่ชื่อของตัวเองลงไปและเพื่อตอบสนองความเห็นแก่ตัวส่วนตัวของฉันเนี่ยฉันก็จะปกป้องเลียจนกว่าเธอเนี่ยจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยและณตอนนี้เนี่ยฉันอยู่ในระหว่างทางการกลับบ้านแต่ว่านะที่แห่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่บ้านหรอก ณตอนนี้นะครับผมนิกเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วและคนที่เขาได้เจอเนี่ยนั่นก็คือพ่อของเขานั่นเองซึ่งพ่อของเขาเนี่ยก็กำลังรอให้นิกเนี่ยกลับบ้านอยู่เลยเพื่อที่จะได้พูดคุยกันถ้าดูจากการสนทนานะครับผมก็ดูเหมือนว่านิกเนี่ยจะไม่ชอบพ่อของเขามากๆด้วยเหตุผลบางอย่างและเขาเนี่ยก็ได้ยื่นผลสอบให้พ่อของเขาดูนะครับซึ่งนิกเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยและพ่อของเขาเนี่ยก็พอใจนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังถามอีกนะครับผมแล้วคนอื่นๆในห้องล่ะเอาชนะได้ง่ายเลยใช่ไหมล่ะเหมือนปอกกล้วยเข้าปากซึ่งนิกเนี่ยไม่ชอบนะครับผมที่พ่อเขาเนี่ยพูดแบบนี้แต่พ่อเขายังบอกอีกนะครับผมบอกว่าต้องให้นิกเนี่ยไปเรียนเพิ่มนะรู้ไหมว่าลูกเนี่ยสามารถที่จะพลัดชั้นได้อีก สองสาม ขั้นเลยนะแต่ว่านิกเนี่ยเหนื่อยแล้วนะครับแต่พ่อของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แคร์อะไรนะครับผมแล้วก็บอกว่าให้แม่บ้านเนี่ยจัดการห้องของลูกเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ยังบอกนะครับผมว่าถ้าสนใจที่จะมาทำงานแบบพ่อเนี่ยก็สามารถลาออกจากโรงเรียนได้เลยนะซึ่งนิกเนี่ยไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าเดี๋ยวลูกก็เข้าใจเองนั่นแหละเพราะว่าพ่อเนี่ยคาดหวังในตัวลูกสูงมากๆเลยซึ่งถ้าเราเดาจากบทสนทนานะครับผมเราเนี่ยน่าจะเดาออกแบบไกลๆนะครับผมว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนยังไงดูจากทรงแล้วนะครับผมเหมือนว่าพ่อของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เลี้ยงนิกมาแบบกดดันต้อง perfect ต้องสมบูรณ์แบบโดยที่ไม่ได้แคร์เลยว่าความรู้สึกของลูกเนี่ยมันเป็นยังไงรวมถึงความรู้สึกของคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันเขาเนี่ยก็ไม่แคร์จากบทสนทนานะครับผมว่าสามารถชนะคนอื่นได้หรือเปล่าทั้งทั้งที่นั่นเนี่ยคือเพื่อนของลูกเองนะและเขาเนี่ยเพิ่งจะอยู่ป ห้า แบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับว่าทำไมนิกเนี่ยถึงเกลียดเขาเขาใส่ขนาดนี้และตอนนี้เนี่ยนิกนั้นก็ไม่อยากทำตามคำสั่งของพ่อเขาอีกต่อไปแล้วล่ะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้าห้องมาแล้วไปหาหนังสืออ่านเล่นหน่อยดีกว่านะครับผมซึ่งหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวกับหุ่นยนต์ Android นะครับผมสองตัวที่ได้ตายแล้วใน Earth หนึ่งและหุ่นเหล่านั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์สติเฟืองซึ่งนี่เนี่ยถือว่าเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่จะเชื่อมโยงไปอีกเกมเกมหนึ่งของผู้สร้างคนนี้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าชื่อเกมชื่อว่าอะไรหลังจากอ่านจบนะครับแล้วก็บวกกับว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีอารมณ์ที่อยากจะเรียนหรือว่าอยากจะมาศึกษาทบทวนอะไรเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยขึ้นเตียงไปนอนดีกว่า ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะหายไปเหมือนคนอื่นๆนะเขาเนี่ยสมควรจะหายไปแล้วล่ะและจากนั้นเนี่ยจะไม่มีใครจะต้องมานั่งทรมานอีกเขาเนี่ยขังฉันเยี่ยงเดรัจฉานเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและความสะใจของเขาเท่านั้นแถมยังยึดมือถือกับคอมพิวเตอร์ฉันไปอีกฉันคิดว่าฉันเนี่ยน่าจะหนีไปที่ไหนสักที่หนึ่งบางทีอาจจะไปที่บ้านของเรียก็ได้นะแล้วก็ถามกับครอบครัวของเธอเรื่องการขออยู่อาศัยที่ไหนก็ได้อะที่ไม่ใช่ที่แห่งนี้ อรุณสวัสดิ์ไม่อะฉันไม่ได้หลับเพลินนะ ฮะเรียไม่มาวันนี้เหรอ บางทีเธออาจจะป่วยหรือว่ามีอะไรแน่ๆ มันต้องเป็นแบบนั้นแหละ ใช่ ฉันหวังว่าเธอจะดีขึ้นนะ ฉันหวังแบบนั้นจริงๆ เหมือนกับว่าวันนี้นะครับผมเรียเนี่ยจะไม่มาโรงเรียน แต่ว่าแต่นิกรออะไรอยู่น่ะ เธอเนี่ยไม่ได้มาวันนี้นี่ แต่ยังไงก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยนิกก็ไม่อยากกลับบ้าน จนกระทั่งเขาเนี่ยได้ไปเจอสมุดโน้ตนะครับผมที่มีชื่อของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาไม่สามารถจำได้แล้ว ทั้งๆที่เธอคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนของนิกแท้ๆ เพื่อนคนที่นิกนั้นรอส่งเธอในทุกๆวันตอนเย็น ตอนนี้ชื่อของเธอนั้นได้หายไปแล้ว และเขาก็ลืมไปซะแล้วว่าเธอนั้นชื่อว่าอะไร และเขาเนี่ยก็จะไปดูซะหน่อยว่าเธอนั้นยังโอเคดีหรือเปล่า ไฟที่บ้านเนี่ยก็ยังเปิดอยู่นะ ไม่มีใครแคร์เลยทุกๆคนเนี่ยลืมที่จะปิดไฟกันหมด และพวกเขาเนี่ยก็ถูกลืมเช่นเดียวกัน ทุกคนเนี่ยได้หายตัวไปทั้งความทรงจำของเขาและความทรงจำของเราที่มีต่อเขาด้วย หลังจากที่เธอคนนั้นหายไปฉันเนี่ยก็ไปที่สถานีตำรวจ แต่ว่านั่นมันสายไปแล้ว พวกเขาเนี่ยไม่สามารถจำได้ถึงการมีอยู่ของเธอ ที่แย่กว่าก็คือแม่ของเธอก็ไม่สามารถจำได้เช่นเดียวกัน แต่ที่แปลกจริง ๆ คือทำไมฉันถึงยังจำได้ล่ะ แบบคลุมเครือนะ หลังจากนั้นคนใช้ทั้งห้าคนในบ้านของพ่อนั้นก็ได้หายตัวไป แต่เพื่อนร่วมชั้นอีกหกคนเนี่ยก็ถูกหลงลืม ครูประจำชั้นคนใหม่เนี่ยงงไปไก่ตาแตกเลยแหละ เพราะว่าชื่อของนักเรียนทุกคนเนี่ยมันหายวับไปกับตาเลย เหลือเพียงแต่ช่องเปล่าๆเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยผู้คนมากมายก็เริ่มหายตัวไปอีกครั้งหนึ่งมากกว่าที่เคยเลยล่ะ ฉันบอกพวกเขานะว่าฉันเนี่ยมีโน้ตเกี่ยวกับผู้คนเหล่านั้นนะ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อฉันสักคนเดียว พวกเขาเนี่ยเกลียดฉันเพราะว่าอิทธิพลแย่ๆของพ่อของฉันที่ทำมานั่นแหละ และหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆคนนั้นก็เริ่มหายไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆ หายไปแล้วคนแล้วคนเล่าคนสองคนหรือมากกว่าสิบคนก็มี พ่อกับฉันเนี่ยเป็นสองคนที่ยังไม่หายไปและตอนนี้เนี่ยก็เหลือแต่พวกเราแล้ว ฉัน ณตอนนี้นะครับผมเราเนี่ยจะได้อยู่บ้านกับพ่อนะครับ และณตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่านิกนั้นจะทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่กับพ่อนานกว่านี้ก็คงจะประสาทกินอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้เขาไม่เหลือใครแล้วในเมืองแห่งนี้ นิกเนี่ยจึงได้ถามไปนะครับผมว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไร ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยกำลังรอฟังข่าวอยู่ และถ้าถามว่ามันคือข่าวอะไรก็ข่าวเกี่ยวกับพวกเขาสองคนไงล่ะที่พวกเขาเนี่ยจะดังระเบิดระเบ้อเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่เหลือรอดในเมืองแห่งนี้ พวกเราเนี่ยจะรวยและก็มีชื่อเสียงกัน แปลว่าพ่อคนนี้เนี่ยมันไม่แคร์เชี่ยอะไรเลย เพราะงั้นก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับผมที่จะต้องจบเรื่องนี้ไอ้เรื่องที่พ่อของเขาคิดเนี่ยมันช่างไร้แก่นสารไร้สาระไม่มีใครแคร์หรอกเกี่ยวกับตาแก่อย่างเอ็งอ่ะตอนนี้เนี่ยผมสุดจะทนแล้วกับตาแก่อย่างเอ็งอ่ะเพราะงั้นเนี่ยทำไมแกถึงไม่หายไปให้มันจบๆล่ะ นี่เนี่ยมันช่างสงบสุขเหลือเกิน แล้วก็เงียบจังเลยที่นี่เนี่ย หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันเนี่ยไม่สามารถจำชื่อของตัวเองได้เลย ฉันเนี่ยไม่สามารถจำอะไรได้เลย และมันไม่มีใครอยู่ที่นี่ด้วย ทุกๆคนเนี่ยถูกลืมไปหมด ทุกๆคนนั้นได้หายตัวไปกันหมด ฮะ แล้วนี่ฉันพูดอะไรออกมาเนี่ย มันไม่มีใครอีกแล้วให้เริ่มต้นด้วยกันใหม่ เหลือเพียงแค่ตัวฉัน ตัวฉันเองนั่นแหละ ในคดีการหายตัวไปเนี่ยมันทำให้ชื่อของผู้คนที่กำลังดำรงอยู่รวมถึงตัวเขาด้วยนั้นได้หายไป นี่เนี่ยมันอาจจะเป็นของขวัญจากพระเจ้าก็ได้นะ อ่า และนี่ฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยในตอนแรกนะ แล้วฉันเป็นใครกันนะ ฉันจำได้ ฉันอยากจะช่วยเธอ และเกมมันก็ตัดจบแบบนี้ให้เราดื้อๆเลยครับผม แต่ว่ายังไงก็ตามแต่สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่เข้าใจเรื่องเนื้อเรื่องนะครับผม หรือว่าเกมเนี่ยจะต้องการสื่ออะไรให้เราเนี่ยรู้กันแน่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ความรู้จากการที่ผมเนี่ยเรียนนิเทศศาสตร์มา สี่ ปีเต็ม และตอนนี้ผมยังหางานทำไม่ได้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ โดยที่เรื่องราวเนี่ยมันคือเรื่องราวที่เราเนี่ยจะได้รู้ในมุมมองของนิกนะครับผม ซึ่งนิกเนี่ยเป็นนักเรียนเกรดหกหรือว่าเกรดห้านี่แหละครับ โดยที่ตัวเขาเนี่ยมีพ่อที่ค่อนข้างจะเข้มงวด แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเขาเลย เพราะเวลาหลังเลิกเรียนหรือว่าเข้าบ้านเนี่ยพ่อของเขาเนี่ยก็จะให้นิกเนี่ยอ่านหนังสือแล้วก็อยู่แต่ในบ้านนะครับผมโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ไม่ให้ใช้ เพราะงั้นเนี่ยก็คงจะไม่แปลกใจนะครับผมที่เขาเนี่ยจะเกลียดพ่อคนนี้มากๆเลย แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนรักคนเดียวของเขาที่ชื่อว่าเรียนั่นเอง หลังจากที่ผมเนี่ยเล่นเกมนี้มานะครับผมผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนจะไปตรงกับคำพูดที่เราเนี่ยมักจะเคยคิดๆกันนะครับผมว่าถ้าชีวิตเราเนี่ยมันบั่นซบขนาดนี้เนี่ยหายหายไปซะได้ก็ดี ใช่ และถ้า what if มันหายไปจริงๆล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งการหายไปของแต่ละคนนะครับผมมันได้ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ นั่นก็คือความเจ็บปวดของผู้ที่ยังสามารถจำได้นั่นเอง โดยที่ตอนแรกนะครับผมที่เขาเนี่ยได้บอกว่ามันได้มีพี่สาวคนหนึ่งนะครับผมได้หายไปนี่เนี่ยอาจจะเป็นพี่สาวของนิกก็ได้ที่ได้หายตัวไปนะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยคนก็ค่อยๆเริ่มหายไปหายไปหายไป ก็แสดงว่าไม่ใช่แค่นิกคนเดียวนะครับผมที่ยังจำได้ แต่อาจจะมีคนอื่นๆเนี่ยที่ยังจำได้ เฉกเช่นเดียวกับที่นิกเนี่ยยังสามารถจำเรียได้นั่นเองนะครับผม ถึงแม้ว่านิกเนี่ยจะไม่ได้แสดงความรู้สึกโอดครวญหรือว่าเสียใจนะครับผมในตอนที่เพื่อนอย่างเรียของเขาเนี่ยได้หายไป แต่โดยตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับผมถ้ามนุษย์เนี่ยสูญเสียในสิ่งที่รักไปนั้นก็ย่อมเสียใจเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะมากหรือจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความเสียหายและก็สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานั้นรักขนาดไหน เพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าคนเรานั้นมันรู้สึกทุกข์และรู้สึกเจ็บปวดจนเข้าขั้นหรือว่าถึง limit ของมันแล้วเนี่ยบางทีไอ้คำว่าถ้าชีวิตมันบั่นซบเนี่ยหายหายไปซะได้ก็ดี มันจะผุดขึ้นมาในหัวของใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องแปลก และถ้าถามว่าทำไมนิกกับพ่อของเขาเนี่ยยังเป็นสองคนสุดท้ายที่ยังอยู่ในเมืองนี้เหรอ ก็เราน่าจะรู้นิสัยของพ่อเขาดีนะครับ เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ได้แคร์คนอื่นเลยไม่มีความเสียใจใครจะหายมันก็เรื่องของเขา ใครจะหายก็ช่าง ขอแค่ตัวเองนั้นได้ไปอยู่ในจุดสูงสุด หรือว่าได้ดังหรือว่าได้รับประโยชน์ก็พอ จนกระทั่งคำพูดของนิกนะครับผมมันได้ไปสะกิดตัวเขานะครับคำพูดจากลูกชายของเขาเองที่พูดออกมาว่าทำไมถึงไม่หายไปซะล่ะซึ่งนั่นแหละครับผมเป็นตัวจุดชนวนทำให้เขานั้นหายไปจริงๆ และเหตุผลที่นิกนั้นหายไปนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เหลือใครอีกต่อไปแล้ว และเขาเนี่ยก็คงคิดว่าถ้าหายไปซะก็คงจะดีเช่นเดียวกัน และถ้าถามว่าเกมนี้เนี่ยมันให้อะไรกับเรา มันทำให้เรารู้นะครับผมว่ามุมมองของคนที่หายไป และมุมมองของคนที่ยังอยู่ และก็ดูเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง และจะรู้สึกยังไง ถ้าเรานั้นได้หายไปจริงๆ จากชีวิตใครสักคนหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Lost and Forgotten นั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมบอกเลยนะครับผมว่าตอนแรกๆเนี่ยที่ผมเล่นนะครับผมค่อนข้างที่จะงงนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแอบอึ้งอยู่นะว่าเฮ้ยเกมมันสั้นขนาดนี้จริงๆเหรอทำไมแบบเฮ้ยสั้นไปเปล่าพี่ประมาณ สิบสาม นาที สิบห้า นาทีก็จบแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่พอเราได้มานั่งตกผลึกจริงๆเนี่ยหรือว่าได้มานั่งอ่านจริงๆเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับผมได้แอบแฝงไว้อยู่ถึงแม้ว่าการแปลหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะทำผมงงไปบ้างแต่ว่าผมเข้าใจนะครับผมว่าคุณคานาตะเนี่ยต้องการสื่ออะไรนะครับนะซึ่งเขาเนี่ยสามารถทำสารนี้ส่งถึงผมได้นะครับผมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าผมเนี่ยได้เอามาเผยแพร่ทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เข้าใจคอนเซปต์ที่คุณคานาตะเนี่ยได้ทำไว้เช่นเดียวกันนะครับนะและยังไงผมขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยครับขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับถ้าไม่มีผู้คนในวันนี้ก็ไม่มีผมในวันนี้เช่นเดียวกันและก็ขอขอบคุณเหล่าสมาชิกเพนฮูนะครับผมที่สมัคร Membership กันมาแล้วก็คอยด้านหลังผมโดยเสมอนะครับถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะชอบทำตัวบ้าๆบอๆก็ตามแต่นะครับผมและณตอนนี้เนี่ยผมคงไม่มีอะไรจะพูดแล้วให้ผมได้ไปพักผ่อนเถอะนะครับผมนะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยฝันดีและราตรีสวัสดิ์ครับ